สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับหวยรัฐบาลไทยเป็นเด่น110นะครับประจำงวดวันที่1กรกฎาคม2566เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกก็ไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆให้ติดตามในคลิปนะครับไปกันเลยครับเรามาเริ่มที่แผ่นแรกเป็นเด่น114ตัว21งวดสูตรสร้างเมื่อ19เมษายนส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับนี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเลขเด่นก็คือ7890ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่22ซ้ายมือเป็นลำดับงวดนะครับ มาต่อกับเด่น110 7ตัวแผ่นนี้มีหลายสูตรนะครับเป็นเลขชน สูตรสร้างเมื่อ29พฤษภาคม66นะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเลขเด่นก็คือ9 7 1 8 6เดาว่ามาอย่างน้อย1ตัวและซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเลขเด่นก็คือ4 2 0 3 5เดาว่ามาอย่างน้อย1ตัว ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ จับคู่โต๊ด110หรือเปล่าระหว่างกรอบสีแดงกับกรอบสีน้ำเงินนะครับ มาต่อกับเด่น110แผ่นที่3เป็นเด่น8ตัว600กว่างวดของปี59นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น1 3 4 5 6 8 9 0ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น7 8 9 0 2 4 5 6ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง คือเลขชนทั้ง2สูตรนะครับชนเลข0 4 5 6 8 9ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่น110แผ่นที่4เป็นเด่น8ตัว600กว่างวด ปี59ชุดที่2นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับซ้ายมือสูตรที่1เด่น4 5 6 7 8 9 0 2ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น6 7 8 9 0 2 4 5ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือเลขชนทั้ง2สูตรชนเลข0 2 4 5 6 7 8 9มาต่อกับเด่น110 8ตัว600กว่างวดของปี61ให้ดูด้านล่างนะครับ ซ้ายมือสูตรที่1เด่น0 1 3 5 6 7 8 9ต่อมาขวามือสูตรที่2เด่น6 7 9 0 1 2 4 5ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือเลขชนทั้ง2สูตรชนเลข0 1 5 6 7 9พิจารณานำไปจับชุดกันเองนะครับหรือจะรอผมสรุป ใกล้ๆวันหวยออกนะครับผมจะลงไปทีละคลิปคลิปละหลักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไม่ผ่านกดเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ